ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาพับริบบิ้นเหรียญโปรยทานกันนะคะ ลายดอกทานตะวัน ขั้นตอนการพับก็คือว่า เราจะพับครึ่งริบบิ้นทั้ง4เส้นที่เราตัดไว้ พับครึ่งกึ่งกลางเลยนะคะ จากพับครึ่งแล้วเราก็สอดริบบิ้นขึ้นฐานเหรียญ โดยการคล้องริบบิ้นนะคะ คล้องเป็นมุมสี่เหลี่ยมเหมือนขึ้นฐานเหรียญปกติ หลังจากเราสอดขึ้นฐานเป็นสี่เหลี่ยมแล้ว เราก็จะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนสุด จับขึ้นมาเส้นไหนก็ได้ด้านบนสุด1เส้นก่อน พาดไปตรงมุมตรงกันข้ามนะคะทางขวามือ พาดเฉียงไปนะคะ แล้วก็ทำไล่ลำดับไปเส้นบนทางด้านขวามือ พาดไปมุมตรงข้าม เส้นต่อไปก็พาดไปมุมตรงข้าม เส้นสุดท้ายเส้นที่4เราก็สอดริบบิ้นล็อกไว้ค่ะ จากนั้นเราก็จะขึ้นฐานเป็นฐานส้มนะคะ จะจับริบบิ้นมา ทั้งหมด4เส้นด้วยกัน เอาเส้นล่างไว้ด้านล่าง พอเส้นต่อมาก็เอาวางพาดไว้ด้านบน วางซ้อนกันในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็จับเส้นด้านล่างที่อยู่ในมือวางลง แล้วก็จับเส้น ที่ ไม่ได้อยู่ในมือขึ้นมา1เส้น เส้นที่อยู่ในมือด้านในสุดนะคะ วางลงไป จับริบบิ้นขึ้นมาพาดไว้ด้านบน เอาในมือพาดลงไป แล้วก็เอาที่อยู่ข้างล่างขึ้นมาพาด ทำไปจนหมดริบบิ้น ที่อยู่ด้านล่างอะค่ะ จนไม่มีริบบิ้นให้จับนะคะ สุดท้าย เราก็จะเหลือริบบิ้นในมือทั้งหมด3เส้นด้วยกัน คราวนี้เราจะสอดเก็บแล้วนะคะ ก็ใช้ริบบิ้นเส้นด้านล่างสุดในมือนะคะ สอดไปในช่องแรก เส้นที่2เราก็สอดเข้าในช่องเดียวกันกับเส้นแรกเมื่อกี้ โดยให้ออกในช่องถัดไป เส้นที่3เราก็สอดเข้าในช่องเดียวกับช่องแรก แล้วก็ให้ออกในช่องถัดไปต่อจากเส้นที่2เมื่อกี้ หลังจากนั้นเราก็ดึงริบบิ้นให้เข้ารูปนะคะ แต่ไม่ต้องดึงแน่นมาก หลังจากนั้นเราก็พลิกกลับนะคะ ดึงริบบิ้นให้กระชับอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ระวังอย่าให้ริบบิ้นบิดนะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มขึ้นช่อดอกด้านในกัน เราก็จับริบบิ้นเส้นใดเส้นหนึ่งมานะคะ สอดวนโดยให้ริบบิ้นออกใต้เส้นของมันเองค่ะ ทำวนมาทางซ้ายมือ จับริบบิ้นขึ้นมาบิดวน สอดเข้าใน ช่องด้านใน แล้วให้ปลายริบบิ้นออก ใต้เส้นของมันเอง ทำเส้นถัดมาก็สอดปลายริบบิ้นเข้าในช่องด้านใน โดยให้ปลายออกใต้ เส้นของมันเอง ทำอย่างนี้วนไปทุกเส้นนะคะ ให้ครบทั้ง8เส้น คือเริ่มต้นจับริบบิ้นมาแล้วก็สอดไปด้านใน ให้ออกใต้เส้นของมันเอง ต้องระวังหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะจับ ข้ามเส้น ขั้นตอนการสอดก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ทำวนไปเรื่อยๆ สอดเข้าในช่องด้านใน แล้วก็ให้ปลายออก ใต้เส้นของมัน หลังจากเส้นสุดท้ายเราสอดเสร็จแล้ว เราก็ดึงริบบิ้นให้กระชับทุกด้านทุกเส้นเลย ค่อยๆดึงนะคะ จัดแต่งดอกให้สวยงาม เทคนิคก็คือใช้ นิ้วหัวแม่มือ กดตรงกลางดอกไว้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึง ดึงให้กระชับหน่อยค่ะ หลังจากดึงจนกระชับพอดีแล้วเราก็ กลับด้าน สอดเก็บริบบิ้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันแน่นนะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ สอดไปแล้วจะเห็นว่าริบบิ้นจะออกในช่องหลังจากผ่านริบบิ้นไป3เส้นทางขวามือค่ะ สอดหมุนวนไปทางขวามือนะคะ ตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ จุดสังเกตก็คือปลายริบบิ้นจะออกช่องหลังจากริบบิ้นผ่านไป3เส้น ทำวนไปให้ครบทุกเส้นเลยนะคะ หลังจากเราสอดเก็บครบทุกเส้นแล้วเราก็พลิกกลับมา อีกครั้งหนึ่ง เช็คช่อดอกว่าโอเคไหมแน่นพอหรือยัง ถ้าสวยงามแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มทำกลีบดอกด้านนอกกันค่ะ จับริบบิ้นเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็บิดริบบิ้น นะคะสอดไปตามแนวของริบบิ้นนะคะ ดึงไม่ต้องแน่นมากค่ะขั้นตอนนี้ ทำหลวมๆไว้ก่อนค่ะ เราสอดริบบิ้นตามแนวนะคะบิดก่อนแล้วก็สอด ตามภาพ สอดวนให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ พอสอดแล้วจะเห็นว่าริบบิ้นที่เราสอดมันมาซ้อนกันกับที่ยังไม่ได้สอดก็ให้จับริบบิ้นเส้นด้านล่างสุดนะคะ สอด สังเกตว่ามันจะเป็นเส้นริบบิ้นเส้นที่ยาว ก็ทำวนให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ หลังจากสอดเสร็จแล้วเราก็มาเช็คด้านหน้าว่ามันตึงไปหรือเปล่า ถ้าเราต้องการแบบ หลวมๆไม่ให้มันชิดกันเกินไป แล้วก็จัดแต่ง ริบบิ้น ตามชอบเลยค่ะ จะดึงแน่นหรือดึงหลวมก็แล้วแต่ ว่าชอบแบบไหนนะคะ ก็จะได้รูปลักษณะอย่างนี้ค่ะ เป็นดอกทานตะวัน ต่อไปเราก็จะมาตัดแต่งปลายริบบิ้นที่ยาวออกนะคะ อันนี้จะตัดแบบไหนก็แล้วแต่ชอบเหมือนกันค่ะ สั้นหรือยาวก็เลือกเอาว่าจะตัดแบบไหน แต่ในภาพเราก็จะตัดปลายแหลมนะคะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาใส่เหรียญกัน แล้วก็พลิกกลับ เราจะใส่เหรียญด้านล่าง ค่อยๆเอาเหรียญใส่สอดตามแนวของริบบิ้นเข้าไป มันก็จะไปอยู่ด้านในค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ดอกทานตะวัน ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชมค่ะ